สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรตินะครับ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะครับ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ การสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ และผู้สนใจที่ในความก้าวหน้าของการศึกษาทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่เวทีเสวนาในหัวข้อกลยุทธ์การบริหารสถานศึกษานะครับ ขั้นสูงจากข้อมูลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ การบริหารสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ที่มีความซับซ้อนนะครับ และก็ความหลากหลายสูงนั่นเองนะครับ เปรียบเสมือนการนำเรือนะครับ ขนาดใหญ่ฝ่าคลื่นลมนะครับ ที่แห่งความท้าทายนะครับจำเป็นต้องมีวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมนะครับ และก็กลยุทธ์นะครับที่แยบยลนะครับ แล้วก็การนำข้อมูลนะครับมาเป็นมาใช้เป็นเข็มทิศในการบริหารนะครับ ในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้อำนวยการครับ ดร.ณัฐยาพร เสวตานนท์ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการศึกษานะครับ ที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ มีผลงานเชิงประจักษ์นะครับ ท่านที่ท่านจะมาแบ่งปันนะครับ มุมมองและก็แนวคิดที่ตกผลึกจากประสบการณ์จริงนะครับ เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างและก็แรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนครับ ก่อนอื่นขออนุญาตที่จะสวัสดีท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงกลยุทธ์นะครับ แล้วก็กลวิธีต่างๆนะครับ ของการบริหารการศึกษานั้นนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักนะครับ ตัวตนและก็เส้นทางการบริหารสถานศึกษานะครับ ของท่านผู้อำนวยการนะครับ ให้มากขึ้นนั่นเองครับ ขอคำถามแรกนะครับ ก็อยากถามท่านผู้อำนวยการว่าอยากให้ท่านผู้อำนวยการนะครับ เล่าถึงเส้นทางการทำงานในสายของการบริหารสถานศึกษาที่ผ่านมาครับ จนถึงปัจจุบันว่าให้พวกเราฟังนะครับ เล็กน้อยว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นนะครับ และก็อะไรคือแรงผลักดันที่สำคัญที่ทำให้ท่านผู้อำนวยการมาอยู่ณจุดนี้ครับผอ.ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ สำหรับเส้นทางของการสู่สายบริหารนะคะ อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การเป็นนักศึกษาโครงการครุทายาท ก็คือเป็นนักศึกษาโครงการที่มุ่งผลิตครูนะคะ แล้วก็เราก็มีเป้าหมายในการเป็นครูนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีประสบการณ์ในการสอนประมาณ สิบสี่ ปีนะคะ ก็เข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ห้า ปีนะคะ ที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ไปสอบนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ก็มีประสบการณ์ในสายงานบริหาร ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยรวมแล้ว สิบ ปี รวมสายบริหารก็คือ สิบห้า ปีค่ะ
ครับ ถือว่าได้เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ของท่านผู้อำนวยการนะครับ เป็นประสบการณ์ในด้านของการบริหารถึง สิบห้า ปีด้วยกันนะครับ อ่า นะครับ ในส่วนของเส้นทางนะครับ เป็นเส้นทางที่น่าสนใจ และก็มีแรงบันดาลใจนะครับ ที่อย่างดียิ่งนะครับ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมานั้นนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีภารกิจมากมายนะครับ ที่ทำให้ท่านผู้อำนวยการได้สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ แล้วก็อยากเรียนสอบถามว่าอะไรคือภารกิจหรือความสำเร็จที่ท่านผู้อำนวยการภาคภูมิใจที่สุดครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ครูเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อาจจะได้ดูแลเฉพาะแค่นักเรียนที่เรารับผิดชอบ แต่พอเรามาเป็นผู้บริหารเนี่ย เราสามารถที่จะส่งเสริมพัฒนาครู ให้ไปดูแลนักเรียน ซึ่งมันได้ผลที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือเราพยายามทำทุกหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของวิชาชีพครูหรือสายบริหารการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาคภูมิใจก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับทุกโรงเรียนนะคะ ที่เราได้ปฏิบัติราชการ ก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับทุกโรงเรียนที่เราได้มีโอกาสได้เป็นผู้บริหารนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ซึ่งเห็นได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็สัมผัสได้ถึงการทุ่มเทการทำงานของท่านผู้อำนวยการจริงๆนะครับ จากความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจนั้นนะครับ อยากให้ท่านผู้อำนวยการช่วยขยายความอีกนิดนึงได้ไหมครับว่าท่านได้ใช้หลักการได้ยึดหลักการแนวทางหรือหลักปฏิบัติอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญ จึงสามารถนำพาภารกิจนั้นไปสู่ความสำเร็จในเชิงประจักษ์ได้ครับผอ.ครับ
ค่ะ ก็ยึดถือหลักสามหลักด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักการครองตนนะคะ ครองคน แล้วก็ครองงานนะคะ ซึ่งหลักการแรกก็คือหลักการครองตน ก็ถือว่าเราจะต้องเอ่อบริหารจัดการตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ต้องเอ่อ ปฏิบัติตามแนวทางที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหลักการครองคนก็คือเป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้โดยลำพัง เราจะต้องทำงานร่วมกับคณะครูนะคะ ภาคีเครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อมีการปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็ระดมความร่วมมือนะคะ แล้วก็หลักของการครองงานก็คือเราจะต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ เป็นบุคคลที่น้ำไม่เต็มแก้วนะคะ แล้วก็พยายามพัฒนางานในความรับผิดชอบของเราให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสามส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นหลักคิดที่เรานำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาค่ะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการหลักการที่เฉียบคมของท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ได้ดูได้จากรากฐานที่แข็งแกร่งของท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ขอขยับนะครับมาสู่ภาพใหญ่นะครับของหัวใจที่สุดของการศึกษานั่นก็คือผู้เรียนและก็ครูผู้สอนนะครับ ในบริบทของโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับที่มีความหลากหลายสูงนั้นนะครับ ศักยภาพของการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นเลิศนะครับในนิยามของท่านผู้อำนวยการคืออะไรครับ
ค่ะ คือเราต้องศึกษาสภาพแวดล้อมแล้วก็บริบทของโรงเรียนนะคะ ว่าโรงเรียนของเราที่เราปฏิบัติงานอยู่นั้นมีบริบทเป็นอย่างไร แล้วก็เราก็มุ่งพัฒนาผู้เรียนนะคะ ตามหลักทฤษฎีพหุปัญญานะคะ ก็คือผู้เรียนทุกคนเนี่ยมีความถนัด มีความสนใจ มีความสามารถที่แตกต่างกัน เราก็พัฒนาเขาให้เติบโตไปเต็มศักยภาพนะคะ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่สำคัญเป้าหมาย สาม ประการของผู้เรียนก็คือมีเป็นคนที่มีความรู้นะคะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็อยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ซึ่งเห็นได้ว่าเป็นนิยามที่ชัดเจนมากนะครับ และก็ในเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะครับ คำถามต่อมาคือท่านผู้อำนวยการนะครับมีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างนะครับสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ที่เอื้อให้ผู้เรียนหลายพันคนนะครับในที่นี้นะครับได้พัฒนาศักยภาพสูงสุดนะครับของตนเองได้อย่างไรครับ และก็ใน ในท่ามกลางความแตกต่างกันผอ.มีการพัฒนาศักยภาพสิ่งพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็ขอแบ่งเป็นสอง สองส่วนนะคะ สภาพแวดล้อม แรกก็คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ ก็คือความสะอาด ความเรียบร้อย ความร่มรื่น ความสวยงาม บรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่คุณครูและก็นักเรียนได้ใช้อย่างเต็มศักยภาพ แล้วก็ ลักษณะที่สองก็คือสภาพแวดล้อมทางด้านวิชาการนะคะ ก็คือบรรยากาศปฏิสัมพันธ์ของผู้บริหารครูบุคลากรนักเรียนนะคะ ความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เรามักจะบอกคุณครูเสมอว่าเราอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรักก่อนที่จะได้รับความรู้นะคะ ทำให้นักเรียนรู้สึกอยากที่จะมาโรงเรียน แล้วก็โรงเรียนเป็นพื้นที่ของความสุขของนักเรียนนะคะ เรียนดีมีความสุขค่ะ
ครับเห็นได้ถึงการตอบสนองนโยบายของกระทรวงด้วยนะครับก็คือเรียนดีมีความสุขนะครับเหมือนที่ผอบอกว่าให้ความรักก่อนให้ความรู้นะครับแน่นอนว่าถ้าเด็กนักเรียนได้รับความรักแล้วนักเรียนก็จะรับความรู้จากครูผู้สอนไปด้วยนะครับแน่นอนว่าเป็นคุณภาพของผู้เรียนที่เป็นผลโดยตรงจากคุณภาพของครูผู้สอนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญขององค์กรขนาดใหญ่นะครับถ้าถามผอว่าท่านมีแนวคิดนะครับแนวทางในการออกแบบนะครับกลไกการพัฒนาครูทั้งองค์กรนะครับอย่างไรที่จะทำให้ครูทุกคนไม่เพียงพอแต่ไม่เพียงแต่สอนเก่งครับแต่ยังสามารถออกแบบและวัดผลการเรียนรู้ที่เน้นศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้จริงแม้จะอยู่ในภายใต้โครงสร้างของโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษครับผอ.ครับ
ค่ะ ก็เรามีการวางระบบนะคะ ตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยเฉพาะหัวใจสำคัญของโรงเรียนก็คืองานวิชาการนะคะก็คือคุณครูทุกคนจะต้องมีสมรรถนะในการเป็นครูในศตวรรษที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราก็มีระบบงานวิชาการที่เข้มแข็ง มีระบบการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูจะต้องรู้จักหลักสูตรนะคะ วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Active Learning นะคะ แล้วก็มีการผลิตสื่อนะคะ มีการนิเทศอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้คุณครูของเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ
ครับเราเห็นจากภาพของผู้เรียนนะครับและครูนะครับตอนนี้เราขออนุญาตขยายภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็สู่การบริหารจัดการทั้งองค์กรนะครับในองค์กรที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผอ.ครับที่มีบุคลากรจำนวนมากนะครับทั้งมีวิธีท่านมีวิธีการจัดการนะครับแล้วก็วางแผนอย่างไรนะครับที่ทำให้ทุกคนตั้งแต่ฝ่ายบริหารนะครับไปจนถึงครูผู้สอนมีเป้าหมายเดียวกันคือความสำเร็จของผู้เรียนครับแล้วก็มีกระบวนการในการทำงานร่วมกันในฝ่ายต่างๆเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างไร้รอยต่อครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ต้องไปพูดถึงเรื่องของแผนพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเข็มทิศนะคะของโรงเรียน ก็คือผอ.ก็บริหารโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมนะคะ ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมภาคภูมิใจโดยเฉพาะการ กำหนดแผนพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนนะคะนำไปสู่หลักสูตรสถานศึกษาหรือแผนปฏิบัติการประจำปี คือทุกคนก็จะต้องมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน แล้วก็มีการสื่อสารองค์กร มีการประชุมสร้างความเข้าใจนะคะ มีระบบการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อจะติดตามความสำเร็จของภารกิจของโรงเรียนที่จะเป้าหมายก็คือนักเรียนครูแล้วก็สถานศึกษานะคะ ก็พูดถึงเรื่องของแผนพัฒนาคุณภาพเป็นหัวใจสำคัญมากค่ะ
ครับเห็นได้ว่าพอพูดถึงในส่วนของแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานของการบริหารสถานศึกษานั่นเองใช่ไหมครับผอครับ จากนั้นนะครับในโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับที่มีข้อมูลผู้เรียนมหาศาลนะครับท่านท่านมีการวางระบบนะครับอย่างไรนะครับระบบ Data อย่างไรนะครับที่จะไม่ใช่แค่นำค่าเฉลี่ยนะครับของโรงเรียนแต่สามารถเจาะลึกถึงข้อมูลเพื่อระบุความต้องการและก็การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคลนะครับรายกลุ่มหรือรายบุคคลได้ครับ
ค่ะ ก็จะมีเรื่องของระบบการประกันคุณภาพภายในที่โรงเรียนจะต้องรวบรวมรายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ นะคะเพื่อที่จะนำผลของ
ครับ
เอส เอ อาร์ เนี่ยมาปรับในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพหรือแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณหรือหลักสูตรต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที่เราจะต้องมีการวางแผน มีการดำเนินงาน มีการตรวจสอบปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งองค์กรอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ได้ดำเนินการมา
ครับก็คือพอพูดถึงในเรื่องของ ซา นะครับในการที่จะมาขับเคลื่อนหรือการรายงานผลที่เป็นระบบของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การมีข้อมูลที่ดีแล้วก็เป้าหมายร่วมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวัฒนธรรมขององค์กรนะครับในองค์กรที่มีบุคลากรหลายร้อยคนนะครับผอ.ครับมีความหลากหลายทั้งในส่วนของวัยวุฒินะครับคุณวุฒิและก็บทบาทหน้าที่นะครับท่านมีกลยุทธ์ในการสร้างและสื่อสารวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรนะครับที่จะให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นมีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาผู้เรียนครับผอ.ครับ
ก็ยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ เพราะเป็นหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ก็คือเรามีบุคลากรมีนักเรียนเป็นจำนวนมากนะคะ เราก็ต้องใช้ทั้งหลักนิติธรรม ก็คือกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกัน หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความคุ้มค่า หลักความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็หลักการมีส่วนร่วมที่เราจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำ ร่วมภาคภูมิใจ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีกระบวนการในการพัฒนาบุคลากรนะคะ มีการสร้างขวัญกำลังใจให้ทุกคนรู้สึกรัก แล้วก็ผูกพันกับองค์กร ผ่านการประชุมปรึกษาหารือการโฟกัสกลุ่มหรือการ พี แอล ซี ต่างๆ แล้วก็มีระบบการนิเทศติดตามที่เป็นระบบนะคะ นี่ก็ถือว่าทำให้เราได้บริหารโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าผอ.ก็จะใช้ในส่วนของระบบของ พี แอล ซี แล้วก็ในส่วนของการนิเทศภายในที่เป็นที่เป็นระบบนะครับทำให้มีการบริหารจัดการของโรงเรียนได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราเราทุกคนนะครับได้เห็นภาพของการบริหารคนนะครับในการบริหารข้อมูลนะครับและก็วัฒนธรรมองค์กรไปแล้วนะครับตอนนี้ขอเจาะลึกไปที่กลไกเบื้องหลังนะครับที่จะคอย ขับเคลื่อนขององค์กรนะครับขออนุญาตที่จะถามท่านผู้อำนวยการว่าท่านผู้อำนวยการใช้เทคโนโลยีนะครับมาปรับใช้สำหรับการเชื่อมโยงการทำงานของทั้งสี่ฝ่ายนะครับอย่างไรเพื่อให้ข้อมูลมีการไหลเวียนกันได้อย่างราบรื่นและก็ช่วยกันช่วยลดความซ้ำซ้อนในการทำงานของบุคลากรในโรงเรียนครับ
ค่ะเอ่อเมื่อกี้ที่พูดไปก็จะมีระบบประกันคุณภาพ ระบบการจัดการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ครับ
ระบบที่สำคัญอีกระบบหนึ่งก็คือระบบสารสนเทศ แล้วก็ระบบสนับสนุนนะคะสำหรับระบบสารสนเทศเนี่ยก็เราก็อยากจะให้คุณครูเนี่ยมีการลดภาระงานที่ซ้ำซ้อน หรือสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาลดกระดาษต่างๆนะคะ เราก็พยายามนำโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้ามาช่วยให้กับคุณครูในการทำงานโดยสะดวกมากขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือผอ.ก็พยายามหลอมรวมทุกทุกงานแล้วก็ทุกการรายงานของคุณครูเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว ตอนนี้เราใช้ เอส ดับเบิลยู พี เค แพลตฟอร์มที่ทำให้คุณครูเนี่ยสามารถรายงานทุกสิ่งอย่างเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องใช้กระดาษลดขั้นตอนนะคะ
ครับ
นี่ก็ทำให้การทำงานของคุณครูเนี่ยสะดวกมากขึ้น แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็สามารถเข้ามาประเมินหรือติดตามได้อย่างเป็นระบบ ได้ทุกที่ทุกเวลาลดขั้นตอน แล้วก็คุณครูก็น่าจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นค่ะ
ครับทุกคนถ้าอยากจะเห็นในส่วนของ เอ ดับเบิลยู พี เค Platform นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับซึ่งแต่จะเข้าไปไม่ถึงลึกไม่ได้ลึกมากนะครับจะเห็นแค่รูปแบบว่าของเราใช้ในรูปแบบไหนในการขับเคลื่อนนะครับแต่ถ้าเราดูแล้วว่าการใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนในรูปแบบนี้เราจะลดการซับความซ้ำซ้อนในการทำงานเหมือนที่ท่านผู้การได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นถัดจากในเรื่องของอ่าการบริหารทรัพยากรบุคคลไปแล้วนะครับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารไปแล้วนะครับต่อไปก็ขออนุญาตที่จะเข้าสู่ในส่วนของการบริหารงบประมาณนะครับอยากถามท่านผู้การว่าเรื่องของงบประมาณนะครับก็ถือเป็นหัวใจสำคัญหลักนะครับท่านมีหลักการในการจัดสรรงบประมาณนะครับแล้วก็มีและทรัพยากรอย่างไรให้สามารถตอบสนองวิสัยทัศน์ทางด้านของวิชาการที่วางไว้ได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับและก็เกิดความคุ้มค่าสูงสุดครับ
ค่ะก็โรงเรียนเราก็จะมีระบบการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็เรายึดแผนพัฒนาคุณภาพนะคะยึดแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณซึ่งมีโดยโดยโดยมีการมีส่วนร่วมของภาคีสี่ฝ่ายหรือคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็การบริหารงบประมาณจะต้องเป็นไปตามแผนงานโครงการที่ได้กำหนดไว้แล้วก็เรามีความมั่นใจว่าเรามีกระบวนการที่ครบองค์ประกอบของการบริหารงบประมาณนะคะก็ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีการบริหารงานงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ
ครับเมื่อมีการใช้งบประมาณแล้วก็ทรัพยากรมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อมั่นที่สำคัญที่สุดนะครับอยากถามผู้บริการเพิ่มเติมว่าท่านมีการวางระบบนะครับในการควบคุมตรวจสอบนะครับที่โปร่งใสนะครับและก็มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็มีระบบการควบคุมภายในนะคะซึ่งเป็นกระบวนการภายในโรงเรียนที่เรามีการลดความเสี่ยงหรือป้องกันปัญหาในเรื่องของการบริหารงบประมาณในทุกมิตินะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีการ
ครับ
ติดตามตรวจสอบจากต้นสังกัดของเราก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองที่มีการตรวจสอบภายในนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีการได้รับการสุ่มตรวจนะคะที่เข้มข้นแล้วก็ได้ประสบการณ์มากเลยก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินประจำจังหวัดภูเก็ตที่ได้มีการสุ่มตรวจที่โรงเรียนของเราก็ทำให้เราค้นพบว่าแนวทางที่เราดำเนินการนั้นน่ะถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าเรามีการควบคุมภายในที่ดีนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบจากภายนอกก็ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการบริหารงบประมาณนะคะก็ถือว่า มีการลดความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการบริหารงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งของโรงเรียนไปเลยนะครับผอครับที่เรามีการบริหารงานงบประมาณที่สามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความโปร่งใสนะครับที่เราบอกว่า โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์กันแล้วนะครับตลอดระยะเวลาของการสัมภาษณ์ที่ผ่านมานั้นนะครับทำให้เราได้รับฟังถึงวิสัยทัศน์นะครับและก็กลยุทธ์ที่เฉียบคมนะครับของท่านผู้บริการอย่างยิ่งนะครับว่าเราได้เห็นถึงรูปแบบของการบริหารที่มีความหลากหลายนะครับทั้งในเรื่องของการบริหารวิชาการนะครับบริหารงานบุคคลนะครับบริหารงานทั่วไปแล้วก็เรื่องของบริหารกิจการนักเรียนนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนั่นเองครับในฐานะที่ท่านผู้บริการนะครับเป็นผู้บริหารที่มีความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับพวกเราในที่นี้นะครับอยากให้ท่านผู้บริการนะครับฝากข้อคิดหรือแนวคิดสำคัญนะครับให้กับว่าที่ผู้บริหารรุ่นใหม่หรือผู้ที่กำลังศึกษาในแวดวงการศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นกำลังใจในการสร้าง สร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนได้รู้จักว่าการบริหารเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะใน part ของความเป็นศาสตร์ก็คือมันเป็นองค์ความรู้เป็นหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เราจะต้องพัฒนาตนเองให้มีคุณสมบัติครบที่จะเป็นผู้บริหารนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งครูมีหน้าที่ทำอะไรตำแหน่งผู้บริหารมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะแล้วเราก็พัฒนาตนเองให้มีคุณสมบัติให้ครบแล้วก็ประเด็นที่สำคัญในใน part ของศาสตร์ก็คือ วินัยคุณธรรมจริยธรรมวิชาชีพของเรานะคะมีอะไรบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบใน part ของศาสตร์นะคะส่วนศิลป์เนี่ยก็คือแรงบันดาลใจนะคะการมุ่งมั่นความมุ่งมั่นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะที่จะทำให้เราเป็นผู้บริหารที่ดีได้นะคะก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่กำลังจะก้าวสู่เส้นทางบริหารว่าการเป็นผู้บริหารนั้นไม่ได้ยากนะคะแต่ว่าการเป็นผู้บริหารที่ดีที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีหรือจะประสบความสำเร็จในการบริหารโรงเรียนก็ไม่ได้ไกลเกินความสามารถของทุกคนแล้วก็เชื่อให้ให้มีความเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับซึ่งเห็นว่าเป็นข้อคิดนะครับที่ทรงพลังและก็มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับสำหรับพวกเรานะครับว่านักศึกษานะครับสาขาบริหารการศึกษานะครับในนามของนักศึกษาสาขาบริหารการศึกษานะครับของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดรณัฐยาพร เสวตานนท์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระ